สวัสดีครับ สภาพอากาศในปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ไม่ว่าฤดูกาลไหนก็อาจจะเจอสภาพอากาศสุดขั้ว ยกตัวอย่างเช่น ฝนตกหรือพายุฝนฟ้าคะนองได้ ฉะนั้นใบปัดน้ำฝนมีความสำคัญ และการดูแลที่ปัดน้ำฝนก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะรถในยุคปัจจุบันที่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่าง เอ ดี เอ เอส ยิ่งมีความจำเป็นอย่างมาก เพราะถ้ามีอะไรมาบดบังการทำงาน อาจจะทำให้ระบบทำงานผิดพลาดได้ ใบปัดน้ำฝนเป็นเรื่องของความปลอดภัย ลุงมี ห้า วิธีเปลี่ยนกับ ห้า วิธีดูแลรักษาใบปัดน้ำฝนมาฝากกันครับ การเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนทำได้ด้วยตัวเองไม่ยาก สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ หนึ่ง การถอดใบปัดน้ำฝนมี สอง วิธี วิธีแรกสำหรับรถที่เราสามารถยกก้านที่ปัดน้ำฝนขึ้นได้เลยอย่างคันนี้นะครับ ก็สามารถถอดออกได้เลย วิธีที่สอง ยกก้านใบปัดน้ำฝนให้อยู่ในตำแหน่ง สี่สิบห้า องศา และค่อยถอดออก ซึ่งกรณีนี้ส่วนใหญ่เราจะเจอในรถยุโรป เพราะก้านที่ปัดน้ำฝนมันจะถูกซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง ทำให้เราไม่สามารถยกก้านได้ วิธีการก็คือเสียบกุญแจ บิดสวิตช์ให้หน้าจอเรือนไมล์ติด เปิดที่ปัดน้ำฝนให้ทำงาน พอก้านยกขึ้นแล้ว ให้ปิดกุญแจ ก้านใบปัดน้ำฝนก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ เท่านี้เราก็สามารถถอดใบปัดน้ำฝนได้แล้วครับ สอง วิธีการถอดใช้มือซ้ายนะครับ จับปลายด้านที่ใกล้ตัวเราที่สุด จากนั้นให้ผลักออกให้สุดนะครับ เอามือจับที่จุดยึดระหว่างก้านที่ปัดน้ำฝนกับใบที่ปัดน้ำฝน จากนั้นให้กดเปิดฝาออกครับ สาม ให้มองหากิ๊บล็อกนะครับ แล้วเอามือปลดกดออก จากนั้นให้ดึงลงครับ พอหลุดออกจากตัวกิ๊บล็อกแล้ว ให้ดึงขึ้นอีกทีหนึ่ง เท่านี้ก็จะหลุดออกแล้วครับ ปลายก้านใบปัดน้ำฝนในลักษณะนี้นะครับ เราจะเรียกว่า U hook หรือว่า J hook มักจะเจอในรถเก่า แต่ถ้าเราไปซื้อใบปัดน้ำฝนของ Bosch นะครับ โดยเฉพาะในรุ่น แอโร่ทวิน รุ่นที่ใช้กับก้านแบบนี้ เราจะเรียกว่า แอโร่ทวิน retrofit สี่ ใส่ที่ปัดน้ำฝนอันใหม่นะครับ อย่างแรก เปิดฝา จากนั้นให้เอาใบปัดน้ำฝน สอดเข้าก้านใบปัดน้ำฝนผ่านทางนี้ครับ ดันขึ้นให้มีเสียงดังกรึบ แล้วปิดฝา อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะครับ ใบปัดน้ำฝนหน่วยความยาวที่ถูกต้องจะต้องเป็นนิ้วไม่ใช่มิลลิเมตร ห้า ทำการตรวจสอบว่าติดตั้งถูกต้องไหม จุดยึดอยู่แน่นไหม ความยาวถูกต้องไหม จากนั้นให้เอาใบปัดน้ำฝนวางราบลงกับกระจก เราจะเอาก้านใบปัดน้ำฝนเก็บเข้าที่เดิมด้วยวิธีการบิดกุญแจครับ เท่านี้ใบปัดน้ำฝนก็พร้อมใช้งานแล้วครับสำหรับใบปัดน้ำฝนที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน หลายคนมั่นใจในคุณภาพ นั่นก็คือ Bosch ผลิตภัณฑ์ใบปัดน้ำฝนจากประเทศเยอรมัน และรุ่นที่ลุงเลือกใช้คราวนี้ก็คือ Bosch Aerotwin จะมีอยู่สองรุ่นย่อย ตัวที่ลุงใช้อยู่นี้เขาจะเรียกว่า Retrofit ซึ่งเหมาะสำหรับรถเก่า สำหรับรถยุคใหม่จะใช้รุ่น Plus เวลาเลือกซื้อนะครับ เช็คดูดีๆ จุดเด่นติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็ว ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับ แนบไปกับกระจกได้ดีขึ้น ก้านใบปัดแบบสปริงช่วยเพิ่มแรงกดทำให้ปัดสะอาดยิ่งขึ้น วัสดุทนทานใช้งานได้นาน เทคโนโลยี สาม พี Polymer Protection Performance ทำให้อายุการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้น ที่สำคัญเวลาปัดเสียงเงียบมาก ไร้เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารครับ ห้า วิธีดูแลใบปัดน้ำฝนให้มีอายุใช้งานยาวนาน หนึ่ง หมั่นทำความสะอาดใบปัดน้ำฝนอย่างสม่ำเสมอ วิธีก็คือให้ยกก้านใบปัดน้ำฝนขึ้น ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำบิดหมาดๆและเช็ดที่ใบปัดน้ำฝนครับ แต่ในกรณีที่มีสิ่งสกปรกหรือว่าคราบฝังแน่น เราสามารถใช้น้ำยาล้างรถช่วยในการทำความสะอาดได้ครับ สอง ถ้าเป็นไปได้พยายามจอดรถในที่ร่ม เพราะแสงแดดและอุณหภูมิทำร้ายใบปัดน้ำฝนได้มากกว่าที่คุณคิด หลายคนพยายามประหยัดใบปัดน้ำฝนด้วยวิธีการยกก้านที่ปัดน้ำฝนในลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันคือวิธีที่ผิดครับ เพราะทำให้สปริงก้านใบปัดน้ำฝนล้า เวลาที่เปลี่ยนนะครับ มันจะมีราคาแพงกว่าใบปัดน้ำฝนเยอะ บางรุ่นเนี่ยเท่าที่ลุงเคยเช็คดูนะครับ ถึงหลักหมื่นทีเดียว สาม หมั่นตรวจสอบใบปัดน้ำฝนอยู่เป็นประจำ ด้วยวิธีการมองด้วยสายตาหรือว่าการสัมผัส ด้วยสายตาก็คือการสังเกตด้วยการดูนะครับ ว่ารูปทรงหรือลักษณะมันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า เช่นหดหรือว่าเป็นรอย ส่วนการสัมผัสก็คือวิธีการลูบครับ ให้สังเกตใบปัดน้ำฝนนะครับ ว่ามันมีวัสดุแข็งกรอบ หรือว่าเป็นรอยขรุขระหรือเปล่า สี่ สังเกตร่องรอยบนกระจก โดยปกตินะครับ กระจกหน้าของรถยนต์เนี่ยจะเรียบและลื่น แต่เวลาที่เราใช้งานไปนานๆนะครับ บางทีโดนหินกระเด็นบ้าง โดนแมลง หรือว่าโดนขี้นกตกใส่บ้าง เวลาที่มันแห้งนะครับ มันจะแข็ง และเวลาที่เราใช้ใบปัดน้ำฝนเนี่ย ถูไปถูมามากๆนะครับ มันจะทำให้ใบปัดน้ำฝนเกิดรอย สำหรับในรถเก่าหรือว่ารถที่มีริ้วรอยบนกระจกเยอะๆนะครับ ลุงมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งมาแนะนำก็คือใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบกระจก เพราะมันจะทำให้กระจกเดิมเนี่ยเรียบและลื่นขึ้น เวลาที่เราปัดน้ำฝนแล้วเนี่ยมันจะปัดได้สะอาดขึ้นด้วยครับ ห้า ใช้ใบปัดน้ำฝนที่มีคุณภาพ อย่าไปเสียดายกับเงินไม่กี่บาทนะครับ เพราะเรื่องที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย ของที่มีมาตรฐานจะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าของเลียนแบบนะครับ เปรียบเทียบให้ดูระหว่างของที่มีคุณภาพกับของทำเลียนแบบครับ อย่างแรกตัววัสดุเนี่ยมีความแตกต่างกัน อย่างอันนี้ลุงใช้มาแค่ หก เดือนเองนะครับ นี่ดูด้านใน ไหมครับ จุดยึด ตัวก้านสปริงมีความแตกต่างกัน วัสดุที่ใช้มีความแตกต่างกัน ที่สำคัญครับตัวใบ ถ้าของแท้นะครับ วัสดุจะดีกว่ามาก กิ๊บล็อกตรงปลายก็เหมือนกันนะครับ ของมีคุณภาพเนี่ยกิ๊บล็อกจะมีขนาดใหญ่ เวลาใช้งานไปนานๆก็จะไม่หลุดออก และพลาสติกจะเป็นแบบแข็งนะครับ ไม่กรอบแตกง่าย อย่างใบปัดน้ำฝนของ Bosch Aerotwin เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ สามารถสั่งซื้อผ่านทาง Shopee Lazada และตัวแทนจำหน่ายทั่วไป ค้นหาคำว่า Bosch Auto Part ถ้าไม่รู้ว่ารถคุณใช้ไซส์ไหน สามารถสอบถามผ่านทางแอดมินใน Official Store ได้เลย เพียงแค่แจ้งรุ่นรถและปีเท่านั้น ลุงลงลิงก์และโค้ดส่วนลดเอาไว้ที่คอมเมนต์ให้แล้ว ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ